ท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมมาที่คณะนิติศาสตร์นะครับมาดูการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่
ฉุกเฉิน บางคนไปอ่านหนังสือกับเพื่อนที่หอเพื่อนขากลับนะคะหมาวิ่งตัดหน้ารถรถล้มนะคะ
ซึ่ง ม
มาสอบไม่ได้
ีจำนวนมากถึง 430 คนนะครับ
จะทำเรื่องขอสอบชดเชยทำยังไงนะคะก็ติดต่อมาที่ป้ายานะคะหรือในระหว่างนั้นอ่านหนังสือหนักมากไม่มีเวลาพักผ่อน
และตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ อยู่ในห้อง ปฐมนิเทศ นะครับแล้วก็จะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศรวมถึงพูดคุยกับ
นะคะเจ็บป่วยไปนะคะเข้าพักรักษา
ท่านคณบดี คณะ
เข้าไปพบแพทย์นะคะที่โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยแล้วนะคะจะขอสอบชดเชย
นิติศาสตร์นะครับ นี่คือท่านอาจารย์สหรัฐ โนทยะนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นะคะอันนี้ต้องทำภายใน 7 วันนับจากวันสอบก็
ขออนุญาต สัมภาษณ์พูดคุยสักน้อยขออนุญาตยืนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ติดต่อที่ป้ายานะคะ
โอเคครับ ครับ ในส่วนของท่านคณบดีนะครับ
จากนั้นนะคะ ผลกรรมที่ทำไว้ในหนึ่งเทอมนะคะมันจะปรากฏนะคะช่วงเดือนตุลาคมสอบเสร็จแล้วนะคะ
ซึ่ง วันนี้ก็เป็นปฐมนิเทศ นักศึกษา มีทั้งหมดจำนวนอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับ วันนี้ทั้งหมดกี่คนครับ
ผลการเรียนมันก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่เราทำไว้นะคะช่วง 15 สัปดาห์นั้นนะคะอยู่กับความตั้งใจ
ตอนนี้ ยอดล่าสุดรวม ที่ยังไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ก็ 435 คนครับ
ครับ
ปรากฏว่าผลการเรียนออกมาเอ๊ะไม่เป็นที่น่าพอใจ
แต่วันนี้ขออนุญาตมาพูดคุยในภาพรวมว่า กิจกรรมมี
นะคะจะมาปรึกษาว่าเดี๋ยวเทอมหน้าวางแผนไงดีป้า
อะไรบ้างนะครับแต่เบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านคณบดีนะครับที่ดำรงตำแหน่งนะครับ
เพราะว่าลูกนี่เป็นความหวังของหมู่บ้าน
ขอบพระคุณครับ
วาระที่ดำรงตำแหน่งคือช่วงไหนวันไหนถึงวันไหนนะครับช่วงไหนครับ
นะคะเรียนจบไปนี่ทั้งหมู่บ้านจะปิดหมู่บ้านเลี้ยง
เริ่มตั้งแต
ลูกให้อย่างยิ่งใหญ่เลยแต่ปรากฏว่าผลการเรียน
่ 1 มิถุนายน
ครับ
ไม่เป็นที่น่าพอใจ
68 ครับ
ครับ
นะคะปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาหรือแวะมาหา
ก็จะไปถึงปี 2572 ครับผม
ครับ
ป้ายาได้
ครบ 4 ปี
ซึ่งก็จะเป็น
นะคะ จากนั้น
คนที่ 5
ในส่วนของ
นะคะ
ต่อจาก
เรื่องปัญหาเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัว
ท่านเดิมครับ เป็น
ครับ
ก็รับนะลูกนะ
คณบดีคนที่ 5 ของคณะครับ
ครับ
ดูหน้าใสๆแบบนี้ป้าก็อ่อนต่อโลกเหมือนกันแต่ปรึกษาได้ลูก
ถือว่าเป็น การต้อนรับ นักศึกษาใหม่แล้วก็
รวมทั้งนะคะ
คณบดีก็ใหม่ด้วย
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
เรียนไปแล้วเกิดความเครียดเราเข้าใจแหละวัยรุ่นยุคนี้รับสื่ออะไรต่างๆมากมายนะคะไหนจะเรื่องดราม่าแต่ละวันในทวิตเตอร์ใน
แต่เรื่องของ หลักสูตรการเรียนการสอนนะครับเรื่องของ คุณภาพบัณฑิตนี้ก็
ไม่ต้องห่วงครับคณะเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2547 ผลิตบัณฑิตไปทำงานด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็น
Facebook ใน IG โอ้เยอะมากเลยนะคะในเพจมอูนี่ก็ร้อยวันพันเรื่องเหมือนกันนะใช่ไหมพี่เว้น
ผู้พิพากษาอัยการทนายความนักกฎหมายภาครัฐ
มีแต่เรื่องชาวบ้านทั้งนั้นนะลูกเรื่องชาวบ้านที่ทำให้เราปวดหัวหรือว่าเครียดนะคะหรือเรื่องของเรา
นะครับ ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอกครับ
ครับ
เองก็ตามที่ม.
เรื่องของนโยบายเรื่องของแผนการดำเนินงานแต่ขออนุญาตมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง
อุบลเรามีคลินิกสุขภาพจิตนะคะ ปรึกษาได้
ได้ครับยินดี
นะครับ
นะคะ
ครับผม
แต่ตอนนี้ขออนุญาตมาพูดถึงกิจกรรมปฐมนิเทศนะครับ
หรือว่าปรึกษาเพื่อนก็ได้นะคะเพื่อนไม่น่าไว้วางใจมาปรึกษาป้ายาได้นะคะ
ในภาพรวมวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของคณะมากครับ
จากนั้นนะคะสิ่งที่อยากทำมากที่สุดนะคะหน้าที่สุดท้ายนะคะ
ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เดี๋ยวก่อน จากนั้นนะคะเกิดเรียนไปแล้วเกิดไม่ชอบนะคะหรือว่าบางคนไปสอบติดที่อื่นที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะจะมาทำเรื่องลาพักเรื่องลาออกก็มาหาป้ายาเหมือนกัน
ท่านมา ปาฐกถาพิเศษ นะครับในหัวข้อนักกฎหมายรุ่นใหม่ที่สังคมคาดหวัง นะครับท่านก็แสดงความจำนงนะครับ บอก
นะคะ
อยากมาพูดคุยกับเด็กนักศึกษาชั้นปีที่
สุดท้ายอยากทำให้ทุกคนมากเลยนะคะก็คือการตรวจสอบสำเร็จการศึกษา
1 เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคณะที่ได้รับความกรุณาจากท่านนะครับ
นะคะหน้าที่สุดท้ายนะคะ
นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมปฐมนิเทศที่เรา
ที่จะ ทำให้กับพวกเราอยากทำมากเลยนะคะหรือใครอยากจะวางแผนว่าจะทำยังไงให้จบการศึกษามีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไปไหมนะคะก็ปรึกษาได้นะคะ
แนะนำเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การลงทะเบียนเรียนการใช้ชีวิตในการเรียน นะครับการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ สวัสดิการต่างๆของนักศึกษาครับ เช่นเรื่องกู้กยศ
ก็ติดต่อป้ายาที่เบอร์โทรนี้ค่ะนี่เป็นเบอร์โทรของงานวิชาการนะคะ
เรื่องประกัน อะไรต่างๆของนักศึกษาด้วยครับ
ครับ
ทำตัวเล็กๆไว้จะได้มองเห็นได้ชัดนะคะ
ก็จะมีการพบปะพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย
ครับใช่ครับเสร็จจากตรงนี้ก็จะไป
ครับ
ก็ติดต่อป้ายาได้นะคะเมมไว้เลยนะคะ
พบอาจารย์ที่ปรึกษาของแต่ละท่านไปครับ
ครับ ท่านผู้ว่าใช้เวลาในการปาฐกถานานแค่ไหนครับ
0821125694 เบอร์งานวิชาการนะคะของคณะนิติศาสตร์ได้ข่าว
ท่านผู้ว่าขอใช้เวลา 30 นาทีครับ
โอ
ว่าแจกผู้ปกครองกัน้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างเนื้อหา
โอ้เนื้อหาดีมากครับ
ได้ค่ะแล้วก็ไลน์นะคะใน
ท่านเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรพิเศษครับ
คือท่านผู้ว่าเนี่ย
กลุ่มคันช่าง 22 ใช้ว่ากัญญา .l นะนะคะก็ทักมานะคะ
ท่านบอกว่า เหมือน ท่านมีความผูกพันกับคณะเพราะว่าท่านเคยเอาบทความ
ก็หน้าที่ของป้ายาในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ
วิชาการของท่านนะครับมาตี
อืม
ให้พวกเราทุกคนนะคะให้ทุกคนมีความฝันแล้วก็ทำให้มันสำเร็จนะคะป้ายาเป็นกำลังใจค่ะ
พิมพ์ที่วารสารของคณะนิติศาสตร์ตั้งแต่ปี 2554 นะครับท่านก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 นะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับป้ายาของเราด้วยนะคะ
ตรงนี้
ครับ
ท่านก็ เป็นทั้ง พ่อเมืองเป็นทั้งผู้มีประสบการณ์เป็นนักวิชาการ
ค่ะในส่วนต่อไปนะคะเป็นงานห้องสมุดขอเชิญพี่เซเว่นให้ความรู้
อ่า
นะครับท่านให้คำแนะนำนักศึกษาทั้งเรื่อง
น้องๆค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่เซเว่นหน่อยค่ะ
การเรียนการใช้ชีวิตและการทำงานเพื่อสังคมซึ่งนักศึกษาก็จะได้นำไปทบทวนไปวิเคราะห์และนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนนะครับในการใช้ชีวิตต่อไปครับ
ครับถือว่าเป็นโอกาสดีทีเดียวนะครับในการพบกับพ่อเมือง
ครับโชคดีมากๆเลยครับ
นะครับ ครับแล้วในส่วนของ นักศึกษาในภาพรวมนี้มาจาก ส่วนไหนบ้างพื้นที่ส่วนไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาโซน
ข้อมูล
ครับสวัสดีครับ
อีสานตอนล่าง
พี่เว้น
ครับ
อืม
สมุนดนัยนารักษ์นะครับ
ก็แล้วก็
วันนี้พี่เส้นก็จะมาแนะนำนะครับการใช้บริการห้องสมุด
จะมีจากภูมิภาคอื่นบ้างนะครับ
อ่า
ของสำนัก
จำนวนหนึ่ง
ครับ
ที่บริการห้องสมุดคณะในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ
นะครับแล้วก็ ปีนี้นะครับเราก็จะมีนักศึกษาที่
ก่อนอื่นเลยนะครับ ห้องสมุดคณะนิติศาสตร์นะครับ มีชื่อว่าห้องสมุดบรรลือคงจันทร์คณะนิติศาสตร์ครับ
มี ถือว่าเป็นผู้บกพร่องทางสายตานะครับที่แสดงความจำนง
อืม
น้องจะยืมหนังสืออย่างไรในเมื่อน้อง
อยากมาเรียนที่คณะเราเลยครับน้องเดินทางมาจากลำปางนะครับ
เข้า
ครับ
ก็มาเรียนที่คณะเราด้วยครับ
มาศึกษาที่นี่แล้วนะครับกรณีที่น้องยัง
ซึ่งคณะก็จะได้
ไม่ได้รับบัตร
ดูแล ทุก
อ๋อจะ
นักศึกษานะครับ
ส่วนเลยของ
ดูแลครับดูแลทุกภาคส่วน
น้องจะต้อง
นักศึกษาทุกระดับเลยนะ
ครับผมครับ
ครับ
มันจะมีอยู่สองวิธีนะครับ
อ่ะเอาเป็นว่า อยากให้ท่านคณบดีได้ฝากถึง
ปึ๊บ น้องต้องรับเขา
น้องนักศึกษาหน่อยครับในการ เรียน
UBU account ก่อนไหนใครรับ UBU account แล้วลองเข้าระบบ
นะครับอยากฝากอะไรถึงน้องใหม่หรือว่านักศึกษาใหม่บ้างครับ
ก
IPG แล้วครับ
็ ฝากถึงนักศึกษาทั้งคณะนิติศาสตร์และนักศึกษาน้องใหม่ทุกคนนะครับว่า
โอ้โหเกือบทั้งห้องเลยนะครับ น้องรับแล้วนะครับ ซึ่ง
ผม เชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพ
UBU account นี้นะครับก็จะสามารถเข้าใช้บริการ
ที่จะสำเร็จการศึกษาตามสาขาวิชาชีพของตัวเองได้นะครับดังนั้นเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วนะครับขอให้นักศึกษารู้จักหน้าที่ของตัวเอง
ระบบต่างๆภายในมหาวิทยาลัยได้นะครับคือ มันเป็นรหัสเดียวกันกับเราเข้านะครับ ก็จะมีแอป
นะครับ แล้วก็
นะครับที่ชื่อว่า
ตั้งใจ
MyUBU แล้วก็แอปวลัยออโตลิ
นะครับในการศึกษาเล่าเรียนนะครับ
นะครับแอป MyUBU จะเป็นแอปของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่รวมทรัพยากรสารสนเทศทุกอย่างไว้ในนี้นะครับ
ตั้งใจ พัฒนาทักษะองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับ การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับสิ่งเหล่านี้จะปลูกฝังให้นักศึกษาเนี่ยเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมในอนาคตต่อไปนะครับ
แล้วก็ส่วนแอปวลัยจะเป็นแอปบริหารจัดการงานห้องสมุดนะครับก็คือน้องจะยืมต่อ
ครับ วันนี้ขอบคุณท่านคณบดีเป็นอย่างสูงครับมาพูดคุยนะครับเดี๋ยวกิจกรรม
หนังสือออนไลน์ก็คือผ่านแอปนี้ซึ่งที่จะ
ดีๆหรือว่ามีโครงการดีๆจะขออนุญาตมาพูดคุยรวมไปถึงทำความรู้จักกับคณบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบ สองแอปนี้นะครับที่
ครับยินดีครับ
ถ้าจะยืมต่อออนไลน์แอปนี้จะทำง่ายกว่าครับ
ขอบคุณมากครับท่านขอบคุณครับ
เพราะมันเป็นแอป
นี่คือท่านคณบดีคณะ
โปรแกรม
นิติศาสตร์นะครับท่าน
ห้องสมุดอัตโนมัติครับ
อาจารย์สหรัฐ
ซึ่งนะครับแอป MyUBU นะครับน้องเข้าไปน้องก็ล็อกอินนะครับกรอกรหัสนักศึกษาแล้วก็ UBU account นะครับ
โนทยะนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งคณบดี คนล่าสุดของ คณะนิติศาสตร์นั่นเองนะครับ
บาร์โค้ดตัวนี้นะครับจะเป็นบาร์โค้ดสแกนเข้าห้องสมุดนะครับ
เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูบรรยากาศต่อเนื่องนะครับ
อันนี้จะเป็นบาร์โค้ดยืมหนังสือครับ
ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับบุตรหลานที่มาเรียนที่นี่นะครับเราดูแลแบบครอบครัวเลยก็ว่าได้นะครับ
แอปอะไรก็เหมือนกันครับหน้าตาเข้าแล้วเลือก location เป็น UBU Library นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นบาร์โค้ดสแกนเข้าห้องสมุด แล้วก็ยืมหนังสือภายในห้องสมุดครับ
นี่คือน้องใหม่นะครับ
นี่นะครับ
ตอนนี้กำลังพี่ๆก็กำลังที่จะให้คำแนะนำ
ทุกนะครับห้องสมุดคณะนะครับสำนักวิทยาลัยนะครับ น้องจะเห็นเครื่องตรงนี้นะครับ เครื่องมันจะเป็นระบบประตู RFID นะครับซึ่งน้องนะครับถ้าเป็นบาร์โค้ด2แอปนี้น้องสแกนตรงช่องสีชมพูนะครับที่ตรงนี้
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างปฐมนิเทศ อ๋อ เป็นยังไงบ้างครับ
มันจะมีแสงเหมือนเราขายสินค้าบาร์โค้ดใน
พูดเสร็จ
ใช่
เซเว่น
สนุกมากมากค่ะได้ความรู้เยอะแยะ
ให้เราสแกนตรงนี้ แต่ถ้าเป็นบัตรนักศึกษา มันจะมี
อ่า
chip card เขาเรียกว่า chip card น้องเอาบัตรนักศึกษาแตะตรงนี้
แล้ว อ่า หนูชื่ออะไรชื่อเล่นอะไร
ครับ
อ๋อ
แค่นั้นครับ
หนูชื่อนางสาวหนูชื่อปุ้ยฝ้ายค่ะ
ครับกรณีที่
ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายทำไมสนใจมาทำไมเรียนนิติศาสตร์ครับทำไมสนใจเรียนนิติศาสตร์
ยัง ไม่ได้รับรหัสนักศึกษายังเข้าแอปอะไรไม่ได้ให้นำบัตรประชาชนยื่นนะครับ
อยากเรียนตั้งแต่
ยื่นเพื่อรับ
เด็กๆแล้วอยากเป็นอัยการค่ะ
โอ
บัตรแลกออกชั่วค้ราวนะครับที่ห้องสมุดคณะ
มีเป้าหมายชัดเจน
อยากเป็นอัยการ
นะครับที่เคาน์เตอร์ให้บริการครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะโอเคเป็นกำลังใจให้
ค่ะขอบคุณค่ะสนุกมากๆค่ะ
ยืมหนังสือสูงสุดได้กี่เล่มนะครับ
จ้าขอบคุณครับ อืม
นักศึกษาปริญญาตรีนะครับจะยืมหนังสือสูงสุดได้อยู่ 15 รายการนะครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
รวมห้องสมุดคณะอยู่ด้วยนะครับใน 15 รายการนี้นะครับ
นี่คือน้องๆนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มีจำนวนมากถึง
นาน 15 วันนะครับ
430 คนนะครับ
ค่าปรับนะครับ ค่าปรับ5 บาทต่อรายการต่อเล่มต่อวัน
อืม
น้องยืม2เล่มก็ค่าปรับ
อ่า
ก็จะเล่มละ5
นี่เลยครับ
บาท 2 เล่มก็10 บาทเป็นคูณวันนะครับ แล้วก็จะมี
สวัสดีครับ
ของอันนี้เป็นทรัพยากรคือหนังสือ
สวัสดีจ้ะ
อันนี้เป็นแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กจะอยู่ที่
สวัสดี
50 บาทต่อรายการต่อวันนะครับ
โอเคครับ นี่คือน้องๆนะครับนิติศาสตร์นะครับ
คืนหนังสือทำอย่างไรนะครับ
น้องใหม่
การคืนหนังสือนะครับคืนที่เคาน์เตอร์ห้องสมุดนะครับเน้นย้ำนะครับ
เป็นไงบ้าง
น้องยืมหนังสือจากห้องสมุดคณะไหนนะครับ
ได้จดอะไรบ้างไหมจดอะไรบ้างไหม
ให้น้องนำหนังสือไปคืนที่ห้องสมุดคณะนั้นนะครับ
ไหน มีข้อมูลอะไรบ้าง
สมุด
เหรอ
จะคืนที่ห้องสมุดต่างคณะไม่ได้นะครับ
เออ
ยืมอยู่วอแพทย์ก็ต้องคืนอยู่วอแพทย์นะครับ
โอเค
ยืมอยู่สำนักวิทย์ก็คืนอยู่สำนักวิทย์นะครับคือระบบมันจะบล็อกการทำรายการนะครับก็คือน้องต้องนำทรัพยากรหนังสือที่ยืมมาไปส่งคืนที่ห้องสมุดสาขานั้นๆที่น้องยืมมานะครับ
อ๋อครับ โอเค ยินดีต้อนรับนะ ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับในงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา 2568
การยืมต่อนะครับ การต่ออายุหนังสือนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูบรรยากาศ
น้องก็สามารถทำรายการได้ตรงแอปว่า Library นะครับ
นายกสโมอยู่ไหน
มันจะให้ renew นะครับ จะมีปุ่ม
ฮะ
renew หนังสือนะครับ
อ๋ออยู่ไหนจ๊ะ
ก็มันก็จะ renew อีก
อ๋อนั่นเหรอ
15 วัน ก็จะยืมต่อได้อยู่ 3 ครั้ง ก็รวม 21 วัน
นี่คือ
ไม่ใช่ 15 วัน ก็ประมาณเดือ้
โอ
นครึ่งนะครับ
พี่ๆนายกสโมสรนักศึกษานะครับ
น้องก็ ถ้าอยากยืมหนังสือเล่มนั้นต่อนะ น้องก็ ครับก็จะมีห้องอ่านหนังสือที่
นายกมานี่หน่อย ถือมานี่มานี่มานี่มานะ
ชั้นปีต่างๆ เรียกว่าห้องอ่านหนังสือโซฟานะครับ
อันนี้มานี่มานี่
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่
เอ อ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ใช้ให้บริการน้องๆ ก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับ
ทำหน้าที่อะไรวันนี้มีถือกล้องด้วย
มีคอมพิวเตอร์ ให้น้องนะครับใช้บริการมีเครื่องปริ้นสี
วันนี้ก็สลับกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะถ่ายรูป
เครื่องปริ้นขาวดำนะครับซึ่งน้องจะต้องติดต่อนะครับ
น้องๆแล้วก็ถ่ายรูป ผู้คนบรรยาย
เห็นน้องใหม่มาเยอะๆแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ลงทะเบียนใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่องปริ้นที่เคาน์เตอร์ห้องสมุดก่อนนะครับ
อู้ตื่นเต้นค่ะ น้องหน้าตาดีแล้วก็
ถึงจะก็ใช้งานที่ตรงนี้ได้นะครับ
รู้สึกว่าน้องเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ
ก็คือ
เต็มที่
แล้วสโมสรเตรียมอะไรต้อนรับน้อง
ครับปริ้น
ก็จะมีงาน
มีบริการให้ปริ้นฟรีนะครับ
รับน้องวันที่ 21 แล้วก็ 22 แล้ว
ไม่คิดตังค์นะครับ
อืม
ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยมีกิจกรรม
ว้า
แล้วก็มีแท็บเล็ตนะครับอยู่
สนุกสนานมากมายเลย แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เออโอเคได้
110
วันที่
เจอกันนะ
เครื่องนะครับ
21 22 นี้
น้องสนใจ
ขอบคุณมาก
ที่
ก็ติดต่อ ยืมได้นะครับ
ศูนย์กีฬาอเนกประสงค์
แท็บเล็ตก็จะยืมได้อยู่ที่ครั้งละ 7วันต่ออายุสมาชิกได้อยู่3
อืม จ้า โอเค ยินดีต้อนรับน้องใหม่ด้วยนะ
ค่ะ
ครั้งออนไลน์นะครับถ้าเป็นหอกลางจะมี
ครับขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ
โน้ตบุ๊กแล้วก็มี iPad